เจริญพรในช่วงวิกฤตแห่งโรคระบาดช่วงนี้อาตมาภาพอยากจะ เจริญพรเชิญชวนญาติโยมมาปลูกผักกินเองง่ายๆด้วยการใช้วัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านที่สำคัญคือเขาจะช่วยจัดการขยะอินทรีย์และให้กลับมาเป็นอาหารของเราโดยที่เราไม่ต้องทิ้งขยะออกไปให้เป็นโทษเอามาให้พวกเราดูกันต่อไป วันนี้สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นการที่เรามารองรับ สิ่งที่เรียกว่าขยะอินทรีย์ เรียกว่าเศษอาหารทำยังไงให้มันมามีประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเราก็บอกว่าเอาไปหมักแล้วเป็นปุ๋ย ปุ๋ยก็มาใส่ต้นไม้แต่วันนี้อาตมามีอุปกรณ์เนี่ยที่แบบว่าหมักเป็นปุ๋ยและต้นไม้กินได้เลย โดยการที่เอาไปใส่ภาชนะที่เรามีอยู่เป็นของที่เราเหลือใช้หรือว่าเป็นของที่วัดมีจำนวนมากจากการบริจาควันนี้ก็เลยเรียกว่าแปลงผักกินได้จากการที่เอาขยะอินทรีย์มาแปรรูป ต้นไม้ก็จะสามารถดูดซึมอาหารกลับมาใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งในระบบมากมายนะ
อุปกรณ์ทำที่ปลูกผักมีดังนี้ ตะกร้า ถัง สองร้อย ลิตร ท่อ พี วี ซี หก หุน สามทางขนาด หก หุน สี่ทางขนาด หก หุน ข้องอขนาด หก หุน ข้องอขนาด หนึ่ง นิ้ว เกลียวในขนาด หนึ่ง นิ้ว เกลียวนอกขนาด หนึ่ง นิ้ว ปะเก็น ถังน้ำสำหรับรองรับน้ำปุ๋ย ท่อ พี วี ซี สี่ หุน ท่อตรง สี่ หุน และสายรัดค่ะ
จะเป็นอุปกรณ์ที่วัดเหลือใช้หรือได้รับบริจาคมา น่าจะ หก เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะ นอกนั้นก็ซื้อเล็กน้อย
ขั้นตอนในการประกอบที่ปลูกผักเริ่มจากผ่าถังออกเป็นสองส่วน ดังนั้นถังหนึ่งใบสามารถทำที่ปลูกผักได้สองชิ้น เจาะรูที่ตัวถังขนาดหนึ่งนิ้ว นำเกลียวนอก เกลียวในและปะเก็น ประกอบเข้าที่รูถัง ใส่ข้องอหนึ่งนิ้ว โดยให้เกลียวนอกอยู่ด้านใน เกลียวในและปะเก็นอยู่ด้านนอก เริ่มประกอบถังหมักเศษอาหาร โดยเจาะรูที่ตะกร้าตามแบบ ตัดก้นตะกร้าเพื่อเป็นที่เปิดใส่เศษอาหาร นำตะกร้าสองใบประกบกัน ใส่ท่อตรงสี่หุน นำถ่านหุงข้าวใส่ในถังหมัก เพื่อกรองเศษอาหารและกลิ่น ถ้าต้องการทำมุ้งครอบ ให้ประกอบท่อ พี วี ซี ยึดตัวถัง และติดตั้งโครงตามแบบ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่ปลูกผักไว้ใช้แล้วค่ะ
ต่อไปเราจะมาเตรียมวัสดุปลูกในกระถางที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือวัสดุปลูกที่มีส่วนประกอบสองส่วน ด้านล่างมันจะเป็นกากมะพร้าวเพื่อจะดูดซับเหมือนฟองน้ำอยู่ด้านล่าง ใส่ลงมาสักประมาณสองนิ้วความสูงจากข้างล่าง หลังจากนั้นก็ปูทับด้วยดิน แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะได้ใส่เศษอาหารใส่ของที่เราคิดว่าจะใช้ในการหมักลงมาในถังนี้นะให้จำกัดอยู่เฉพาะในส่วนที่เป็นผักผลไม้ก่อน การเน่าเสียมันก็จะได้ลดลงกลิ่นจะได้ลดลง ถ้าเกิดอยู่ในบ้านเรา พอใส่เศษอาหารลงไปแล้วแน่นอนจุลินทรีย์ก็จะทำงาน แต่เราก็จะเพิ่มช่วยจุลินทรีย์ด้วยการมีน้ำหมักจุลินทรีย์ ช่วยสเปรย์ลงไปอีกทีหนึ่งทำให้มันเกิดความชื้น แล้วก็มีตัวน้ำตาล มีตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ เร่งทำให้การหมักของมันดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาไว้ ทีนี้มันก็เกิดการหมัก น้ำหมักก็จะเกิดการ ดูดซึมไว้ที่ตัวมะพร้าว หลังจากนั้นถ้ามันเกินปริมาณมันก็จะไหลลงข้างล่าง ก่อนไหลลงมันก็จะผ่านการกรองด้วยถัง มันจะเป็นน้ำปุ๋ยที่เกิดจากการรดน้ำด้วย เกิดจากการหมักปุ๋ยด้วย เมื่อเก็บไว้ในนี้แล้วก็จะมีปั๊มที่จะสูบกลับมา รดน้ำที่เป็นผักได้ตามเวลาที่เราตั้ง ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยคือการที่เรารู้ค่าพลังงานก็คือการที่เราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งที่อยู่ภายนอกเราเลยนะ เช่น ถ้าเราจะต้องเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปซื้อของเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานใช่ไหมต้องเดินทางใช้รถใช้น้ำมัน แต่วันนี้เมื่อเรามีแหล่งอาหารในบ้านเราเองนะเราก็ดูแลตัวเราเองได้ แล้วสองสิ่งที่ได้มาก็คือแสงแดดใช่ไหมที่ช่วยเรื่องของการเติบโตของผัก และที่สำคัญที่สุดคือพลังงานที่ได้จากสิ่งที่มีชีวิตสดๆเนี่ยมันคือพลังงานชีวิต พลังงานให้กับตัวเราเอง เราก็จะได้มีกำลังกายกำลังใจต่อสู้กับวิกฤตโควิดในช่วงเวลานี้ต่อไปเจริญพร